สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ สวัสดีทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะค่ะ กินข้าวหลังเลิกงานค่ะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้เฮาสิได้หยังมากินโชว์แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ยำปลากระป๋องพี่น้อง <laughs> คึดอยากเนาะค่ะ คันบ่คึดอยากก็เลยสิบ่เฮ็ดกินเนาะ เนาะ เว้าหลายยายห่าง มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ยำปลากระป๋องแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ พริกป่นค่ะ ชูรส พี่น้องท่านใดบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาว ใส่หลายมันสิส้ม ผักชี หอมซอย หอมแดงซอย แล้วก็พริก พริกสดซอยเนาะค่ะ คนค่ะ คน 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 คันบ่คึดอยากเลยสิบ่เฮ็ดกิน บ่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้อง คันบ่คึดอยากเลยสิบ่เฮ็ดกินคือว่าล่ะค่ะ เมนูง่ายๆบ้านๆ ผักสดเฮาก็บ่มีหยังหลาย สะระแหน่ บักเขือ ผักกาดขาว แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ดูข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสมชื่ออีหลี เมนูง่ายๆค่ะ ชิมเบิ่งค่ะ ปรุงได้เป๊ะมาก ข้าวเหนียวคุยรสค่ะ แซ่บจ้ะ ปลากระป๋องสองกระป๋อง แซ่บตัวละพี่น้อง บ่ได้กินโดน แต่เนี่ยพวกไม้งาบนะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง คือแต่ละเมนูแต่ละมื้อบ่ออกอะ ง่ายๆค่ะ ปลากระป๋อง อันนี้บ่แม่นปลากระป๋องสามแม่ครัวเด้อค่ะ นำเข้าจากฟิลิปปินส์ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บบ่แพ้ปลากระป๋องสามแม่ครัวค่ะนี่ นำเข้าจากฟิลิปปินส์เนาะค่ะ ทั้งคุยทั้งสด กับพริกซอยกับหอมแดงซอยใส่นี่เข้ากัน โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูยำปลากระป๋องเนาะค่ะ ยำปลากระป๋องง่ายๆค่ะ สองกระป๋องที่เหลือนี่สิกินต่อยามเว็นเนาะค่ะพี่น้องนี่ กินได้ส่ำอิ่มค่ะ กินได้ส่ำอิ่มเนาะค่ะ ที่เหลือนี่ลุยต่อยามเที่ยงเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวหลังเลิกงานแซ่บๆค่ะ เมนูคึดอยาก คันบ่คึดอยากก็บ่ได้เฮ็ดกินคือว่าล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ยำปลากระป๋องง่ายๆค่ะ กับผักสดแล้วก็ข้าวเหนียว คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่เนาะค่ะ ทั้งในเยอรมันแล้วก็นอกเยอรมันนำเนาะค่ะ ทั้งประเทศไทยแล้วก็รวมถึงชมเฮาค่ะ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นำด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ